สถานที่เพาะเลี้ยงสัตว์ป่า มีที่จอดรถข้างหน้า นี่อะไรนะลูก
ด้วย
กับ
เย่
มันของใครนะ
ของหมี
แล้วตอมกินได้เปล่า
กินไม่ได้ไหม
กินได้นะขนมปังน่ะ
อะตอมหยอดเงินให้พี่หมีหรือยังครับ
โดนนั้นให้พี่หมีแล้ว
เขาใช้ขนมปังดีด้วยนะ
ทำบุญใช่ไหมช่วยค่าข้าวพี่หมีใช่ไหมครับ
ค่ะ พี่หมี ถึงบ้านของหมี
จริงเปล่า ตอมเตรียมอะไรมาให้น้องหมี
อาหารของหมี
มีอะไรมั่งครับ
มีแค่จับขนมปัง
น่ากินเปล่า
น่ากิน
อะตอมกินได้ไหมนะ
ไม่ได้
ทำไมล่ะ
เราต้องให้หมีกิน
เขาใช้ขนมปังดีด้วยนะ ใช่เปล่า
เหรอ
ใช่เนี่ย เขาทาแยมให้หมีด้วยนะดูดิ
เหรอ
แล้วว่ามามาว่าตอมกินได้นะ
กินไม่ได้
ไปลงกันไหม
ไป
ตอมเห็นหมีปะเนี่ย ไหน นี่นี่อยู่ในนี้อยู่ในรูนี้ นี่ เห็นหมีเปล่า นี่หมี เห็นหมีเปล่าครับ นี่ข้างล่างก็มี นี่เดี๋ยวป๊าป๊าให้ตอมให้อาหารนะโอเคไหม
โอเค
นี่ อ่า พร้อมยังเดี๋ยวป๊าป๊าโยนกับป๊าโยนป๊าป๊าโยนกับป๊าโยน
อะตอมโยนทีละแผ่นไหมลูก ระวังเลอะมือนะ
ก็ให้ตัวบนไงแต่ตัวบนมัน ตอมโยนกล้วยดีกว่า
เออจะไม่ไกลนะลูก
เอาไป
โอเค หมีไม่กินกล้วยอ่ะ หมีกินขนมปัง ว่าไม่ถึง อ๋อตัวนี้เก่งอ่ะสิ แต่ตอมโยนใหม่สิให้พี่หมีใหม่สิตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เก่ง
ทำไมอีกตัวหนึ่ง
เออมีอีกตัวหนึ่งด้วยอ่ะ ตัวนี้โยนโยนให้พี่หมีแล้ว โยนดีๆโยนไกลๆ
เอาไป
มาให้อาหารหมีระมัดระวังกันด้วยนะ ตรงนี้มีหมีกี่ตัว
เรามีหมีกี่ตัวครับนับสิ
นับดูสิ
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
อ๋อมันกรงละสองตัวเหรอครับ
ตัว
หมีมันเยอะไหมลูก
เอากลัว นี่คือลูกกลัว ทุบป๊าป๊าแล้ว
วันนี้ให้อาหารหมีไปเยอะไหมครับ
แต่แต่มันหมดแล้ว
ไว้มาใหม่เอาไหมล่ะ
เอา
เอามาเยอะๆเลยดีไหม
ที่
กลัวหรือเปล่า
ตัว
อ้าว แล้วมาใหม่ได้เหรอ
ไหน
จะไม่กลัวแล้วเหรอ กลัวเปล่า
ไม่ตัว
สนุกไหมชอบไหม บ๊ายบายหมี
ตอนนี้อาจจะมองไม่เห็นหมีเลย หมีอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างในไงลูก
อาจจะมองไม่เห็น มันแต่